นะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาที่บริษัท SKG Electric Group นะครับเนื่องจากการบันทึกเสียงผิดพลาดนิดนึงขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม รายการลดล้างสต็อกของบริษัท SKG ก็เริ่มมาตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมนะครับจนถึงวันที่ยี่สิบหกธันวาคมของเดือนธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับท่านผู้ชม ผมมาวันนี้วันที่ห้านะครับรายการลดล้างสต็อกของ SKG ก็มีทุกรายการนะครับสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าทีวีอ่าซึ่งด้านหน้านี้ก็จะเป็นส่วนของเครื่องเสียงลำโพงแนวบลูทูธนะครับลำโพงล้อลาก ลำโพงประเภท <coughs> เชื่อมต่อบลูทูธลำโพงตู้คู่นะครับท่านผู้ชมด้านหน้านี้นะ หลักร้อยนะครับท่านผู้ชมลดราคานะครับต่ำสุด ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นการลดล้างสต็อกอันนี้เป็นลำโพงตู้คู่นะครับ ราคาเริ่มต้นหลักร้อยนะครับไปจนถึง สองพัน สามพัน ไม่ถึง ห้าพัน นะครับเดี๋ยวผมดูราคานิดนึงนะครับตัวนี้ อ่านี่นะครับ ตัวนี้จากราคา สี่พัน กว่าเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับเป็นลำโพงตู้คู่นะครับ นะอันนี้ก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่า อ่าไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้ปกตินะครับแล้วก็ อ่า ใช้ไฟบ้านนะครับอันนี้อาจจะเป็นตู้ที่มีแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ก็เหลือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับจาก สี่พัน เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ อันนี้เหลือ สามพันสองร้อย นะครับจากราคา สี่พัน กว่านะครับมีไมค์สองตัวนะครับ รายการลดล้างสต็อกของ SKG ก็เป็นรายการนำสินค้าที่ค้างสต็อกหรือว่าอาจจะมีตำหนิบ้างนะครับออกมาจำหน่ายในราคาถูกของทุกปีนะครับอันนี้เหลือ หนึ่งพันสองร้อย นะ ลำโพงตู้คู่นะครับจาก สามพัน กว่านะครับ หลายรายการนะครับท่านผู้ชมอันนี้ส่วนด้านหน้านี้รู้สึกจะเป็นตู้คู่ทั้งหมดนะครับนี่ งานก็เริ่มมาแต่วันที่หนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ราคาหลักร้อยนะครับเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็ ราคาแปดร้อยเก้าสิบนะครับ ก็มาเลือกมาชมมาลองฟังเสียงดูนะครับ เปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงประมาณ อ่าห้าโมงครึ่งนะครับห้าโมงเย็นนะครับนี่สามร้อยกว่าบาทนะสามร้อยเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ก็แล้วแต่ขนาดนะครับ ตาม ตำหนิของงานนะครับบางที งานจริงๆแล้วเขามีการลองเสียงให้ฟังนะผมเซ็งมากเลยคือผมบันทึกเสียงแล้วมัน มันมีปัญหาในการลองเสียงนะครับท่านผู้ชมขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับเป็น ตู้คู่เหมือนกันนะครับ ผมก็จะ ไล่ราคาให้ดูเป็น เป็นเป็นแทบทุกตัวนะครับท่านผู้ชมก็ อาจจะขออภัยด้วยผมเสียงที่ผมบันทึกมามันมันไม่ขึ้นนะครับขออภัยด้วยมีปัญหากับไมค์ นะครับ ราคา สี่พัน กว่าก็ลดเหลือประมาณ อ่าพันกว่าบาท สองพัน กว่าบาทก็มีนะครับนี่เหลืออันนี้เหลือพันกว่าบาทนะฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็เหลือประมาณพันกว่าบาทเหมือนกันนะครับ อ่าสูงสุดก็ประมาณสี่ห้าพันนะด้านด้านหลังนะครับอันนี้ส่วนของลำโพงตู้คู่นะครับเดี๋ยวเดิน เดินดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เหลือประมาณพันกว่าบาทเหมือนกันนะครับ เสียงดีนะครับต้องมาฟังเสียงเองนะครับท่านผู้ชม ต้องบอกท่านผู้ชมว่าลำโพงตู้คู่ก็คือลำโพงที่ ใช้ไฟบ้านนะครับใช้ไฟบ้านนะ เป็นลำโพงที่ไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ <coughs> เนี่ยนะครับส่วนของลำโพง ตู้คู่นะครับฝั่งนี้ ราคาเริ่มต้นหลักร้อยนะครับ หลักร้อยหลักพันนะ นะครับเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูด้านในอีกที่หนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีไมค์หรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องไปดู ดูโปรโมชั่นอีกทีหนึ่งอ๋อพอดีมาเจอ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี มาทักทายนะครับ เอฟ ซี ก็จำได้นะขออภัย <laughs> ขออภัยด้วยนะครับเสียง เอฟ ซี หายนะท่านผู้ชมเอ้ยผมขออภัยจริงๆเลยเจอ เอฟ ซี หลายคนนะครับวันนี้ เอฟ ซี ก็มาทักทายนะครับรู้จักโค้ชคนยโสนะครับ มารีวิวที่นี่ก็ทุกปีนะครับผมมาทุกปีนะ เดี๋ยวโอกาสหน้าอาจจะมาอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้ก็นำเสนอของตู้ลำโพงที่เป็นแนว ลำโพงตู้คู่ไปก่อนนะครับ ท่านผู้ชมที่จะมาซื้อของที่ SKG นะครับต้องบอกว่า สินค้าจะไม่มีซ้ำเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นสินค้ามีชิ้นสองชิ้นนะครับเพราะว่าเป็นสินค้าที่เขาโละจากสต็อกนะครับล้างสต็อก สินค้าค้างสต็อกสินค้ามีตำหนิบ้างนะต้องทำใจในการซื้อ นิดนึงนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้ต้องบอกกันไว้ก่อนนะครับ เนี่ยราคาเท่าไหร่เนี่ย ราคา สามพัน กว่าบาทนะครับจากเป็นหมื่นนะ ราคา สองพัน สามพัน หลักร้อยหลักพันนะครับมีให้เลือกนะครับ มาลองเสียงฟังเสียงตามความพอใจของท่านผู้ชมนะครับ ก็มีลดราคาหลายหลายรายการนะครับมีทั้งจักรยานไฟฟ้าสามล้อไฟฟ้านะครับ อ่า power amp นะครับก็รับชมคลิปกันไป อ่าเรื่อยๆก่อนนะครับท่านผู้ชมวันนี้ให้ดูส่วนที่เป็นอ่า มันย้อนแสงนะครับท่านผู้ชมขออภัยด้วยอาจจะมัวมัวนิดนึงนะ นี่ สามพันหนึ่งร้อย นะครับจากราคา ห้าหกพัน นะ ตัวใหญ่นะดอกเบิ้ลนะครับตัวนี้ นะครับนี่อันนี้ก็ สองพัน กว่าบาทนะครับ เขาลองเสียงให้ฟังตลอดเลยนะผมเสียดายเสียงมากเลยนะเนี่ย อุตส่าห์พูดซะจนเมื่อยเลยนะครับต้องต้องมาใส่เสียงภาคอีกทีหนึ่ง นะขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมมาฟังเสียงจริงๆเลยนะ เนี่ย นี่อย่างตัวนี้นะครับผมไปรีวิวตามร้านทั่วไปก็หลายตังค์อยู่นะ มีที่ปรับอยู่ด้านบนนะครับเป็นตู้คู่นะ ใช้ไฟบ้านมี อี คิว ปรับอยู่ด้านบนนะครับมีแผง เอ่อปรับเสียงต่างๆอยู่ในนี้หมดนะครับ ราคาก็ ประมาณพันกว่าบาท สองพัน นะครับตัวนี้ สามพันเก้าร้อย นะ จากราคา ห้าหกพัน นะ เนี่ยมีตัวปรับ ตู้ไม้ตู้แข็งนะ จากราคา ห้าพัน กว่านะครับ <coughs> ก็เหลือประมาณ สามพัน กว่าบาทนะ ลด แปดสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชม อืม อันนี้ก็เหลือ สามพันห้าร้อย นะครับ ราคาก็จะสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจากตู้ขนาดเล็กราคาหลักร้อยนะครับแล้วก็จะขยับขึ้นมาเป็นราคา สองพัน สามพัน ตามขนาดของเครื่องเสียงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นลำโพง บลูทูธที่เป็นตู้ไม้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการปรับด้านบนนะครับ ตัวนี้ ประมาณ น่าจะ ห้าพัน นะตัวนี้นะ ก็เป็นตัวใหญ่ครับตัวนี้นะ สี่ห้าพันกว่าบาท สามพันกว่านะครับ ตู้คู่นะสำหรับท่านที่จะเอาไปร้องเพลงคาราโอเกะ ในช่วงปีใหม่นะครับก็แนะนำอยากได้ของดีของราคาถูกราคาไม่แพงนะครับ ลดล้างสต็อก ของบริษัท SKG นะครับ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมจากราคา หลักพันก็เหลือหลักร้อยนะครับ ลดลดกันสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับเปิดทุกวันวันอาทิตย์ก็เปิดนะครับ วันหยุดราชการต่างๆเปิดทุกวันจนถึงวันที่ยี่สิบหกนะครับท่านผู้ชม ก็แนะนำให้มา เดินดูสินค้าได้นะครับ นี่ อันนี้ก็ อยู่ในส่วนของ ลำโพงที่เป็น ลำโพงตู้คู่นะครับใช้ไฟบ้านนะครับไม่ได้ไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับท่านผู้ชม นี่ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะครับที่ ที่เป็นลำโพงประเภทตู้คู่นะครับลดล้างสต็อกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่วันที่หนึ่ง ธันวาคม จนถึงวันที่ยี่สิบหก ธันวาคม หกแปดนะครับลำโพงตู้คู่นะครับท่านผู้ชม ผมมาทำคลิปทุกปีนะครับ ขออภัยนะครับ ปีนี้อาจจะเสียงหายนะครับ พากย์เสียงใส่นะครับ